ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาไขข้อสงสัยกับการขุดแร่ว่าในแต่ละระดับเลเวลเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร นี่ครับผมเลเวลขุดแร่ใช่ไหมตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าโดยผมจะขุดแร่นะครับเลเวลละ หนึ่งพันสองร้อย stamina โดยรวมก็จะใช้ทั้งหมด หกพัน stamina ด้วยกัน เพื่อที่จะให้เพื่อนๆรู้ไปเลยว่าเลเวลหนึ่งเนี่ยเราจะได้หินเท่านี้นะเลเวลสองเราก็จะได้หินเท่านี้นะเลเวลสามเราก็จะได้แร่เท่านี้นะเลเวลสี่เราก็จะแร่เท่านี้นะและก็เลเวลห้าเราก็จะได้แร่เท่านี้นะอะไรประมาณนั้นนั่นเองซึ่งก็จะได้สรุปยอดมาให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผมก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นบีเทพบรณะชีวิตนิรันดร์ Ragnarok X Next Generation ก็มีโปรเช่นกันยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้มมาก ROX แพ็คใหญ่ราคาสุดพิเศษแล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายและถ้าใครไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูเลเวลหนึ่งก่อนนะ หลังจากที่เราขุดไปนะครับ หนึ่งพันสองร้อย stamina ของที่เราขุดได้นะครับก็จะมีเท่านี้มีเศษ Oridecon ยี่สิบสอง เศษนะครับหินโค เจ็ดสิบเอ็ด แบเดียม สิบแปด นะครับแล้วก็เศษอีรูอีก ยี่สิบสอง มุสเปนเลียมเลเวลหนึ่ง แปดสิบสอง นะครับแล้วก็หิน upgrading metal เลเวลหนึ่งอีก สามร้อยยี่สิบแปด นี่ก็คือการขุดเลเวลหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย stamina ของอื่นๆไม่มีนะครับถ้าเราเอาของพวกนี้นะครับไปใส่ราคาตลาดในส่วนของราคาตลาดนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์นั้นๆบางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะแต่เซิร์ฟเวอร์เนี้ยมันก็ค่อนข้างถูกหน่อยหิน upgrading จำนวนที่เราจะขุดได้นะครับสามร้อยยี่สิบแปดอันราคาต่อหน่วยหกสิบสามเราก็จะขายได้ สองหมื่นหกร้อยหกสิบสี่ ซึ่งราคาโดยรวมก่อนนะยังไม่หักภาษีนะครับอันนั้นไม่ต้องคิดแล้วกันนะไปคิดเอาเองและก็ในส่วนของแร่มุสเปเดียมเราขุดมาได้แปดสิบสองอันราคาต่อหน่วยอยู่ที่สี่สิบสองราคาโดยรวมนะครับก็อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ถัดมานะครับเศษอีรูเราขุดมาได้ ยี่สิบสอง อันราคาต่อหน่วยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ราคาโดยรวมก็จะเป็น ห้าพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถัดมาก็จะเป็นแร่เบเดียมแร่เบเดียมเราขุดมาได้ สิบแปด ราคาต่อหน่วยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ราคาโดยรวมก็จะเป็น หกพันสี่ร้อยยี่สิบหก และหินโคเราขุดได้ เจ็ดสิบเอ็ด อันราคาต่อหน่วยอยู่ที่ ห้าสิบแปด ราคาโดยรวมก็จะเป็น สี่พันหนึ่งร้อยสิบแปด เศษโอริดิคอนเราขุดมาได้ ยี่สิบสอง อันราคาต่อหน่วยอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม ราคาโดยรวมนะครับก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบหก ถัดมาการขุดแร่เลเวลสองแร่ที่เราได้รับนะครับก็จะเท่านี้จะมีมากกว่าเดิมนะครับหลากหลายชนิดแต่จำนวนบางอย่างเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปงั้นก็เรามาดูราคาแต่ละอย่างนะครับหิน upgrading เราขุดได้สองร้อยยี่สิบห้าราคาต่อหน่วยอยู่ที่หกสิบสามราคาโดยรวมนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แร่ถัดมา Chaos Jewelry Stone เราขุดได้มาสามสิบสี่ราคาต่อหน่วยอยู่ที่เก้าสิบหกราคาโดยรวมอยู่ที่ สามพันสองร้อยหกสิบสี่ แร่ถัดมานะครับ Silver Orb Level หนึ่งเราขุดได้สิบสองราคาต่อหน่วยสามสิบสี่ราคาโดยรวมนะครับอยู่ที่สี่ร้อยแปดถ่านหินเลเวลหนึ่งเราขุดได้เก้าสิบห้าราคาต่อหน่วยอยู่ที่ห้าสิบแปดราคาโดยรวมอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยสิบ และ Muspellium เราขุดได้เจ็ดสิบแปดราคาต่อหน่วยสี่สิบสองราคาโดยรวมนะครับอยู่ที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบหก และเศษ Oridecon เราขุดได้มายี่สิบราคาต่อหน่วยอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบสามราคาโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบ และถัดมา Pearl Jewelry Stone เราขุดได้ยี่สิบสองราคาต่อหน่วยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่ราคาโดยรวมอยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบแปด Gold Orb เราขุดได้ยี่สิบเอ็ดราคาต่อหน่วยอยู่ที่หกสิบราคาโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถัดมา iron เราขุดได้ยี่สิบเก้าราคาต่อหน่วยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามราคาโดยรวมอยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด เศษแร่อีลูเราขุดได้ยี่สิบเอ็ดราคาต่อหน่วยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดราคาโดยรวม ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แร่แบเดียมเราขุดได้สิบหกราคาต่อหน่วยอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเจ็ดราคาโดยรวมอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสิบสอง อันนี้ก็คือการขุดแร่เลเวลสองของที่เราได้รับนะครับก็จะตามนี้นั่นเอง แล้วก็มาถึงการขุดแร่เลเวลสามของที่เราได้รับนะครับก็จะเป็นประมาณนี้มีหลากหลายชนิดนะบางอย่างเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นบางอย่างก็จะลดน้อยลงแต่โดยรวมแล้วมองกะจากสายตานะครับเหมือนจะเยอะมากกว่าเดิมฉะนั้นเดี๋ยวเราลองกดขายดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคใส่ไปฮะหิน upgrading นะครับเราขุดได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าราคาต่อหน่วยอยู่ที่หกสิบสามราคาโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสิบเจ็ด และถัดมานะครับ Muspellium เลเวลสองเราขุดได้สามสิบเอ็ดราคาต่อหน่วยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกราคาโดยรวมนะครับอยู่ที่ สามพันห้าร้อยหกสิบเก้า หินโคเลเวลหนึ่งเราขุดได้มาเก้าสิบแปดราคาต่อหน่วยอยู่ที่ห้าสิบแปดราคาโดยรวม ห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ เศษอีลูเราขุดได้มายี่สิบเจ็ดราคาโดยรวมนะครับอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จริงๆราคาต่อหน่วยก็ดูตามนี้เอาได้เลยนะถัดมาก็จะเป็นแร่แบเดียมนะครับขุดได้มายี่สิบเอ็ดราคาโดยรวมอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด Muspellium เราขุดได้มาสี่สิบหกราคาโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง และ silver เราขุดได้มายี่สิบหกราคาโดยรวมอยู่ที่แปดร้อยแปดสิบสี่แร่โกเราขุดได้มายี่สิบห้าราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หินอัปเกรดเลเวลสองเราขุดได้มาแปดสิบหกราคาโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่ เศษ Oridecon เราขุดได้มายี่สิบเอ็ดราคาโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบสาม Chaos Jewelry Stone เราขุดได้มาสิบเก้าราคาโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ Pearl Jewelry Stone เราขุดได้มาสิบเก้าราคาโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก iron เราขุดได้มายี่สิบสองราคาโดยรวมอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบหกและนี่ก็คือในส่วนของการขุดแร่เลเวลสาม แล้วเราก็มาดูในส่วนของการขุดแร่เลเวลสี่นะครับ หลังจากที่เราขุดไปแร่เนี่ยก็จะมีเลเวลสูงขึ้นนะครับ และหลากหลายช่อง โอ้โห โคตรเยอะ <laughs> หินจิตเงามืดเราขุดได้มา สิบเจ็ด ราคาโดยรวมอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า Iron เลเวลหนึ่งเราขุดได้มา สิบหก ราคาโดยรวมอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด Chaos Jewelry Stone เราขุดได้มา สิบ ราคาโดยรวมอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ Upgrading เลเวลหนึ่งขุดได้มา หกสิบสาม ราคารวมอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยหกสิบเก้า Badium เลเวลสองขุดได้มา สิบสอง ราคารวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง อัปเกรดเลเวลสองขุดได้ หกสิบห้า ราคารวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบ Badium เลเวลหนึ่งขุดได้มา สิบสอง ราคารวมอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบสี่ Muspell เลเวลสองขุดได้มา สามสิบสอง ราคารวม สามพันเจ็ดร้อยสิบสอง Coal เลเวลหนึ่งขุดได้มา สี่สิบห้า ราคารวมอยู่ที่ สองพันหกร้อยสิบ แร่ gold ขุดได้มา สิบห้า ราคารวมอยู่ที่ เก้าร้อย และ Pearl Jewelry Stone ขุดได้มา สิบสอง ราคารวม หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด เศษอิลูขุดได้มา เจ็ด ราคารวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เศษโอลิขุดได้มา สิบสาม ราคารวมอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า Muspell เลเวลหนึ่งขุดได้มา ยี่สิบสอง ราคารวม เก้าร้อยยี่สิบสี่ เศษอิลูขั้นสองขุดได้มา สิบเอ็ด ราคารวมอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด Silver ขั้นหนึ่งขุดได้มา สิบแปด ราคารวมอยู่ที่ หกร้อยสิบสอง และเบสเซตขุดได้มา แปด สามพันสี่ร้อยแปด และเศษโอลิสองขุดได้มา สิบสาม ราคารวมอยู่ที่ สองหมื่นห้าร้อยสี่สิบ อันนี้ก็คือของที่เราขุดได้นะครับจากการขุดแร่เลเวลสี่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลของการขุดแร่เลเวลห้านะครับ มาดูว่าเราจะได้อะไรบ้าง ในเรื่องชนิดเนี่ยมันเยอะมากๆ แต่ในเรื่องของแต่ละอย่างนะครับ มันต้องมาดูนี่แหละ ก็อย่างแรกเลยนะฮะก็จะเป็นหินจิตเงามืดเลเวลหนึ่งขุดได้ แปด ราคารวมอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เศษโอริเลเวลสองขุดได้มา สิบเอ็ด ราคารวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ เศษโอริเลเวลหนึ่งขุดได้มา สอง ราคารวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก Iron เลเวลสองขุดได้มา ห้า ราคารวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า Silver เลเวลสองขุดได้มา เจ็ดก็อยู่ที่ เจ็ดร้อย นะครับ Badium เลเวลสองขุดได้มา แปด ราคารวมอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบแปด Gold เลเวลสองขุดได้มา เจ็ด ราคาโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ Muspell เลเวลสามขุดได้มา สิบเอ็ด ราคารวมอยู่ที่ สามพันสองร้อยแปดสิบเก้า หิน Upgrading เลเวลหนึ่งขุดได้มา ยี่สิบสอง ราคารวม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก บิสเซตขุดได้มา สิบ ราคารวม สี่พันสองร้อยหกสิบ Muspell เลเวลสองขุดได้มา สามสิบหก ราคารวม สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก Chaos Jewelry เลเวลสองขุดได้มา ยี่สิบเอ็ด ราคารวม ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด Gold เลเวลสองขุดได้มา ยี่สิบห้า ราคารวม สี่พันหนึ่งร้อย Pearl เลเวลสองขุดได้มา สิบเอ็ด ราคารวม สามพันหกสิบเก้า Chaos เลเวลหนึ่งขุดได้มา แปด ราคารวม เจ็ดร้อยหกสิบแปด Badium เลเวลหนึ่งขุดได้มา ห้า ราคารวมอยู่ที่ หนึ่งพันเเจ็ดร้อยแปดสิบห้า Silver Level หนึ่ง ขุดได้มา เจ็ด ราคารวมอยู่ที่ สองร้อยสามสิบแปด Gold Level หนึ่ง ขุดได้มา แปด ราคารวมอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด Coal Level หนึ่ง ขุดได้มา ยี่สิบแปด ราคารวมอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ หินอัปเกรดเลเวลสอง ขุดได้มา เจ็ดสิบเจ็ด ราคารวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบแปด เศษอิลูเลเวลหนึ่ง ขุดได้มา สอง ราคารวมอยู่ที่ ห้าร้อยสอง Iron Level หนึ่ง ขุดได้มา เจ็ด ราคารวมอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด เศษอีรูเลเวลสอง ขุดได้มา เก้า ราคารวมอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยยี่สิบสาม หิน upgrading เลเวลสาม ขุดได้มา สามสิบสี่ ราคารวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบสี่ Wood Spell เลเวลหนึ่ง ขุดได้มา สิบ ราคารวมอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ และ Pearl Level หนึ่ง ขุดได้มา สิบ ราคารวมอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบ นี่ก็คือของที่ขุดได้นะครับสำหรับเลเวลห้า เพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าการขุดแร่ในแต่ละระดับเลเวลเนี่ยจะได้แร่แตกต่างกันไป ส่วนจำนวนนะครับบางอย่างเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันเรียกได้ว่ายิ่งขุดระดับสูงนะครับก็จะยิ่งได้ แต่ในส่วนของการขายเนี่ยบางอย่างมันถูกลดน้อยลงไปใช่ไหมมันก็อาจจะขายยาก บางอย่างถ้าเป็นแร่ที่เขาใช้กันเนี่ยมันก็จะสามารถขายได้เรื่อยๆ ซึ่งถ้าไม่ใช่แร่ที่เขาใช้กันเนี่ยเราอาจจะต้องไปแปรรูปเป็นของชนิดอื่นก่อน เพื่อให้สามารถขายได้ง่ายมากขึ้น มันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของเพื่อนๆนะครับว่าเราเนี่ยจะจัดแจงเป็นแบบไหนแต่โดยรวมแล้วนะครับจากข้อสรุปเนี่ยยิ่งขุดเลเวลสูงก็ยิ่งดี ฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าเราอยากจะขุดเลเวลไหน ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยตอบคำถามให้เพื่อนๆได้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงนะครับก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับและก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม ส่วนถ้าใครชอบเกมแนวนี้นะครับ Ragnarok X Next Generation ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมก็ใส่ไว้ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับยังไง part นี้ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับเจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ ท่าทางปึ๊บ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  บ๊ายบาย